รุ่นนี้คนถามหากันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ผมแนะนำให้รีบเลย เพราะคันนี้ทางร้านมีมาแค่คันเดียวช้าอดหมดแน่นอนนะครับ คันนี้เป็น Toyota Hiace สามจุดศูนย์ D4D ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ล้อแม็ก TE สามสิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด จัดทรงโหลดเตี้ยมาให้แล้ว คันนี้กระจกบานเต็ม สี่ บานนะครับ ลองมาดูที่ภายในกันครับคันนี้ ภายในคันนี้มาในโทนสีครีม กุข้างให้ใหม่ หุ้มหลังคาให้ใหม่ ปูพื้นให้ใหม่ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ สวยสะอาด รถพร้อมใช้เลย ทางเราเก็บงานมาให้ครบหมดแล้ว ภายในกว้างขวางนะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์ น่าใช้มากๆคันนี้ คอนโซลหน้าสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักเลย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ ห้า สปีด แอร์แบ็กคู่หน้า มีวิทยุมาให้ด้วย สำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ค่าตัวน้องอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หมื่น หก ปีเท่านั้นเอง ใครสนใจเข้ามาดูรถได้ที่ LEELA CARSCENTER ปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร หรือติดต่อทางช่องทางเพจของทางร้านมาได้เลยนะครับ